ไวรัสตับอักเสบซีเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับที่ชอบอยู่ที่ตับนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบของตับถ้าเป็นมากๆก็จะทำให้เกิดโรคตามมาคือตับอักเสบเรื้อรังตับแข็งจนกระทั่งเป็นมะเร็งตับเลยนะครับผมว่าเป็นปัญหาที่สำคัญในคนไทยมากพอสมควรเพราะประชากรไทยเนี่ยติดเชื้อไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยประมาณ ร้อยละหนึ่งถึงสองนะครับซึ่งประมาณจำนวนคนก็น่าจะหลายแสนคนซึ่งปัจจุบันการรักษาก็มีการรักษาที่ดีมากๆแต่คนไทยยังไม่ทราบว่าติดเชื้อแล้วก็เข้าสู่การรักษายังน้อยอยู่นะครับ การติดต่อของไวรัสตับอักเสบซีนะครับที่สำคัญสองทางก็คือทางเลือดกับทางเพศสัมพันธ์ทางเลือดก็คือเช่น ไปสักไปอะไรต่างๆที่ที่ฉีดยาเข้าเส้นนะครับที่ใช้เข็มไม่สะอาดติดได้นะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกันนะครับเป็นลักษณะของชายเพศสัมพันธ์กับชายตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้เยอะมากพอติดเชื้อได้รับเชื้อนะครับไวรัสก็จะไปที่ตับแล้วก็จะไปเพิ่มจำนวนที่นั่นแล้วก็จะทำให้เกิดการอักเสบช้าๆนะครับอาการไม่ค่อยมีนะครับเป็นโรคที่อาการน้อยมากนะครับส่วนใหญ่จะไม่ไม่รู้ตัวว่าเป็นรับเชื้อมาทำให้เกิดอักเสบของตับน้อยๆนะครับอาการก็จะไม่ไม่ไม่ออกมาชัดเจนนะครับจนกระทั่งเป็นระยะท้ายๆพอติดเชื้อหลายๆปีนะครับมีการอักเสบของตับนานๆมีการทำลายตับนะครับซึ่งเกิดจากภูมิต้านทานที่ไปทำลายไวรัสแล้วไปทำลายเซลล์ด้วยนั่นก็เป็นโรคที่ค่อนข้างน่ากลัวคือเป็นภัยเงียบชัดเจนเลยนะครับว่า ไม่มีอาการจนกระทั่งพัฒนาจนเป็นโรคที่รุนแรง แล้วก็มักจะมาหาแพทย์ตอนที่มีอาการเยอะๆแล้วถ้าต้องการทราบว่าเป็นก็คือดูประวัติความเสี่ยงมีประวัติเรื่องของการใช้เข็มที่ไม่สะอาดไหมได้รับเลือดหรือเรื่องการสักเรื่องของการฉีดยาเข้าเส้นนะครับยาเสพติดนี่สำคัญเข้าเส้นนี่แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ป้องกัน นะครับถ้ามีความเสี่ยงแบบนี้ให้ระวังว่าอาจจะมีได้ให้มาตรวจเลือดจะบอกได้นะครับหรืออีกกลุ่มนึงคือกลุ่มที่ไปตรวจสุขภาพแล้วพบว่ามี ค่าเอนไซม์ตับสูงขึ้นนะครับคือมีตับอักเสบอย่างนั้นก็อาจจะต้องเช็คไวรัสตับอักเสบซีด้วยนะครับพอตรวจพบเนี่ยปัจจุบันเนี่ยการรักษาง่ายขึ้นมากนะครับสามารถรักษาด้วยยาที่ได้ผลดีมากๆนะครับแล้วก็หายขาดสูงมากในสมัยก่อนเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับการรักษาไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเป็นยาฉีดนะครับต้องฉีดอาทิตย์ละครั้งติดต่อกันหกเดือนหรือปีหนึ่งนะครับฉีดไปเยอะมาก สี่สิบห้าสิบ เข็มอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับแล้วก็ต้องต้องรับประทานยาอีกตัวหนึ่งคู่กันไปซึ่งผลข้างเคียงของการรักษามีเยอะมากนะครับมีไข้อ่อนเพลียปวดเมื่อยผมร่วงน้ำหนักลดเบื่ออาหารเยอะแยะไปหมดอันนี้เป็นการรักษาในอดีตซึ่งทำให้คนที่เป็นเนี่ยพอรู้ก็จะไม่ค่อยอยากรักษาเพราะการขั้นตอนการรักษายุ่งยากมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวิวัฒนาการความก้าวหน้าทางการแพทย์ในปัจจุบันนะครับในช่วงรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาก็จะมีการค้นพบยาตัวใหม่นะครับซึ่งเป็นยารับประทานซึ่งเป็นยาที่ออกฤทธิ์เจาะจงยับยั้งไวรัสตับอักเสบซีโดยเฉพาะนะครับเป็นความก้าวหน้าทางการแพทย์ที่เยอะมากทำให้การรักษา ไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากนะครับ ปัจจุบันยาในกลุ่มที่ที่ผมเรียนนี้ก็คือเอ่อเป็นยาที่มีอย่างน้อยตัวยาสองตัวสามตัว อาจจะอยู่ในเม็ดเดียวกันหรือแยกเม็ดก็ได้ปัจจุบันที่เราใช้อยู่ก็เป็นยาที่อยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับ รับประทานยาวันละเม็ดติดต่อกันต้องติดต่อกันนะครับ อย่าอย่าขาดยาประมาณ สิบสอง สัปดาห์ก็คือ สาม เดือนนะครับ โอกาสหายขาดเนี่ยสูงมากนะครับ ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะดีกว่ายารุ่นก่อน ซึ่ง รักษาอาจจะได้ผลแค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงมากมายจากการรักษานะครับ ยารุ่นใหม่เนี่ยเป็นยาที่มีผลข้างเคียงน้อยมาก แล้วก็ เป็นยาที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ ชื่อยาก็คือโซฟอสบูเวียกับเวลปาทัสเวียเป็นยาที่ผสมกันในเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างคือค่าใช้จ่ายนะครับ ถูกลงมากเลยนะครับ โดยสรุปก็คือ วิวัฒนาการการรักษาไวรัสตับอักเสบซีนะครับ มีทั้งดีกว่าถูกกว่าแล้วก็เร็วกว่า และเกิดว่าใครที่มีสิทธิ์เรื่องของบัตรทองนะครับ ประกันสังคมหรือสิทธิราชการสามารถที่จะเข้าสู่สิทธิการรักษาได้นะครับ แต่ก็จะมีเงื่อนไขข้อกำหนดต่างๆ เช่นจะต้องมีไวรัส จำนวนหนึ่งแล้วก็มีการอักเสบของตับมีพังผืดตับอะไรระดับหนึ่งประมาณนั้น แต่ก็เป็นข้อกำหนดที่ที่มีความเหมาะสมเพื่อจะให้คนที่ ควรได้รับการรักษาเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับ ถ้าเกิดเข้าสู่กระบวนการรักษาแบบนี้ก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ การรักษาก็จะไม่ยุ่งยากนะครับ รับประทานยาต่อเนื่อง สาม เดือน ผลข้างเคียงน้อย ติดตามระหว่างการรักษา จะหายไม่หายเนี่ยก็ต้องหลังจากการรักษาครบไปอีก สาม เดือน คือรักษา สาม เดือนหยุดยาแล้วก็อีก สาม เดือนถึงจะบอกว่าหายไม่หาย แต่อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าหายแล้วติดใหม่ได้นะครับ ถ้าไม่ลดพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ พอเป็นใหม่เนี่ยการรักษาก็อาจจะยุ่งยากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นรักษาให้หายแล้วก็ป้องกันนะครับ การป้องกันคือป้องกันดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ระมัดระวังเรื่องของของความเสี่ยงที่ผ่านมาทางเลือดทางเพศสัมพันธ์ครับ คือปัจจุบันนะครับเรื่องไวรัสตับอักเสบทั้ง บี ทั้ง ซี เป็นปัญหาระดับโลกเลยนะครับ องค์การอนามัยโลกได้ รณรงค์ให้มีการกวาดล้างนะครับ ให้ไวรัสตับอักเสบหมดไปภายในปี สองพันสามสิบ หรือปี สองห้าเจ็ดสาม นะครับ อีกประมาณ เก้า ปี สิบ ปีที่จะถึงนี้นะครับ มีการออกแคมเปญ มีการกำหนดวันตับอักเสบโลก ซึ่งอยู่ในเดือนกรกฎาคมทุกปีนะครับ เพื่อที่จะให้คนที่เป็น ซึ่งส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยเข้าสู่การรักษาอย่างน้อยมากนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ต้องการตรวจว่ามีไวรัสตับอักเสบซีหรือเปล่านะครับ สามารถมารับบริการได้ที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ สภากาชาดไทยที่ตึกภปรนะครับ พบแพทย์นะครับ แพทย์ทั่วไปหรือแพทย์อายุรกรรม หรือแพทย์อายุรกรรมระบบทางเดินอาหารก็ได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการตรวจก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมตรวจเพื่อรณรงค์ กวาดล้างรักษาไวรัสตับอักเสบให้หมดไปครับ